พระมาจโลกาธิปติสหัมปติกัดอัญชลีอันทิวรังอายาจ ทา สันติทะสัตตาปรัชขชาติกา เทเสตุธรรมังอนุกัมปิปังปะชัง
อิธานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะ ชะสถะยุตระปัญจสตาธิกานิทเวสังวัชระสหัสสานิอติกันตานิ ปัจจุปันนกาลวเสนะ มาคะมาสสะ โสละสมังทินัง วาละวเสนะปนะสุกวาโนโหติ เอวังตัสสะภะคะวะโตปรินิพพานา ศาสนายุกาลคณนาสัลลเคตภาติ สุภมุส สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พรรษา ปัจจุบันสมัยกุมภาพันธ์มาศ ตุลทินที่ สิบหก ศุกรวาล พระพุทธศาสนายุกาลจำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคนั้น มีในอันจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ชลาธัมโมมหิชลังอนัตติโต พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต สัพเพหิปิเยหินานาภาโววินาภาโว กัมมัสสะโคมหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสรโน ยังกัมมังกลิสามิ กัลยาณังวาปาปกังวา ตัสสะทายาโทปวิสามีติ อภินหังปัจเจเวคิตพัง อิทธิยาวาปุริเสนวา คันหับเถนวา ปัปพชิเตนะวาติณ บัดนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อฉลองศรัทธา ของท่านเจ้าภาพ ในการบำเพ็ญกุศลศพคุณโยมเหนยเจริญสุข ซึ่งได้วายชนลงไปเมื่อวันจันทร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ เจ้าภาพซึ่งเป็นลูกๆของคุณโยมเหนย ได้บำรุงเลี้ยงดู พ่อมาตลอดตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ แม้ยามเจ็บไข้ก็เฝ้าดูแลรักษา โดยเฉพาะคุณอู๊ด ได้ดูแลอย่างใกล้ชิด เป็นดุจพยาบาลอาชีพ มีการเขียนรายงานอาการต่างๆ อย่างละเอียด เพื่อสะดวกแก่แพทย์ในการรักษา แม้ขณะโยมวายชน ก็ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่บ้านด้วยความผูกพัน ทำการสวดพระอภิธรรม มาเป็นคืนที่ห้าแล้ว และจะทำการฌาปนกิจ ในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ คือพรุ่งนี้ ณ เมรุวัดขุนทราย เวลา สิบหก นาฬิกา เจ้าภาพมีความประสงค์จะให้มีพระธรรมเทศนา ซึ่ง พระธรรมเทศนาที่จะแสดงในโอกาสบัดนี้ มีชื่อเรื่องว่า ธรรมะที่จะต้องพิจารณาบ่อยๆ ตามในแห่งพุทธภาษิตที่ได้ยกไว้ณเบื้องต้นนั้น แปลความว่า หญิงหรือชายก็ตาม คฤหัสถ์หรือบรรพชิตก็ตาม ควรพิจารณาเนืองๆว่า หนึ่ง เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ สอง เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไปไม่ได้
อ่าจะมาขอรายชื่อ
สาม เรามีความตายเป็นธรรมดา
รายชื่อ
จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้
แล้วก็รายแล้วก็ อ่าชื่อพระองค์ด้วย
สี่
พระที่
เราจะต้องพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักที่พอใจเป็นธรรมดา ห้า เรามีกรรมเป็นของของตน เป็นผู้รับผลของกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด
แล้วแล้วแล้วของ
มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์
ของของคืนที่ผ่านมา
มีกรรมเป็นที่อาศัย เราจะต้องรับผลกรรม ที่เราทำไว้นั้น ไม่ว่าดีหรือชั่ว ดังนี้ ลำดับต่อไป จะได้พรรณนาโดยพิสดาร
เออนั่นแหละใบไม่ได้อยู่
ขอท่านสาธุชนทั้งหลาย ตั้งใจสดับพระธรรมเทศนาต่อไป ข้อหนึ่ง ให้พิจารณาว่า เราจะต้อง แก่แน่นอน ความแก่คือความที่ร่างกายแปรปรวน คือความที่อวัยวะต่างๆหย่อนยาน ความจำเลอะเลือนถดถอย ตามธรรมดา อวัยวะมือเท้า ของเด็กหรือคนหนุ่มสาว ย่อมเต่งตึงแข็งแรงไม่หย่อนยาน แต่พอย่างเข้าวัยชรา อวัยวะต่างๆเหล่านั้น ก็คลายความแข็งแรงกลายเป็นหย่อนยาน เช่น หนังห้อยย้อยลงมา ตัวตกกระเป็นจุดดำๆ ฟันหลุด ผมงอก เนื้อหนังเหี่ยวย่น พูดเสียงสั่น หลังโกง เป็นต้น ความวิการแห่งอินทรีย์ คือตา หู จมูก ลิ้น กาย เสื่อมถอยความสามารถในการรับรู้ กล่าวคือ ตาที่เคยสว่างกลับมืดมัว มองไม่ค่อยเห็น หูที่เคยได้ยิน ก็กลับได้ยินไม่ชัด กลายเป็นหูตึง ฟังไม่ค่อยได้ยิน ต้องฟังหลายๆครั้ง พูดดังๆจึงจะได้ยิน และรู้ว่าเขาพูดว่าอะไร จมูกไม่ไวต่อกลิ่น ดมกลิ่นไม่ค่อยรู้กลิ่น สูดกลิ่นไม่ค่อยรู้หอมรู้เหม็น ลิ้นไม่ค่อยรู้รส กินอะไรก็ไม่ค่อยอร่อยเหมือนแต่ก่อน ร่างกายเปลี่ยนแปลงไปมาก ประสาททางกายก็เฉื่อยชา ไม่ว่องไวเหมือนสมัยหนุ่มสาว จะทำอะไรก็ไม่ถนัด รวมความแล้ว สิ่งแน่นอนอย่างหนึ่งในชีวิตของคน คือความเกิดมาแล้วต้องแก่ เพราะถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาสังขาร ต้องทรุดโทรมร่ำคร่าไปทุกวัน แต่ยังไม่ปรากฏชัด ดังนั้นเมื่อพูดตามความเป็นจริงอันเป็นส่วนละเอียดแล้ว ความแก่ย่อมตามหลังความเกิดมาเสมอ ความจริงมนุษย์หรือสัตว์เริ่มแก่แล้วตั้งแต่เกิดทีเดียว แต่ยังไม่เป็นความแก่ที่ แต่ยังเป็นความแก่ที่ปกปิดอยู่เท่านั้น เมื่อใดความชราปรากฏให้เห็น เช่น ฟันหัก ผมหงอก หนังเหี่ยวย่น เมื่อนั้นก็เป็นความชราที่เปิดเผย ความแก่ที่เปิดเผยแล้ว ปรากฏแก่สายตาของคนทั่วไป จึงเห็นได้ว่าเงาแห่งความชราภาพแฝงอยู่แล้วในทารกเล็กๆ เหมือนเงาแห่งความเหี่ยวแห้ง ร่วงโรย แฝงอยู่แล้วในดอกไม้ที่เริ่มตูม อันที่จริงความแก่นั้น ไม่ได้มี ไม่ได้เป็น เมื่ออายุมากเท่านั้น คนอายุน้อยก็แก่เหมือนกัน ท่านกล่าวไว้ว่า คนบ่ายหน้าไปสู่ความแก่ ความตาย ตั้งแต่อยู่ในท้องมารดานั่นทีเดียว ความแก่เหล่านี้ คนไม่รู้สึก แต่ถ้าไม่มีความแก่อย่างปกปิดมาก่อนแล้ว ความแก่อย่างเปิดเผยจะมีได้อย่างไร จึงเป็นอันถือเอาความว่า คนเราเกิดมาแล้ว ต้องแก่ค่ำคล้า เพราะชราไม่มีใครล่วงพ้นไปได้ พระบรมศาสดา จึงทรงเตือนให้ระลึกอยู่เสมอ พิจารณาอยู่เนืองนิด ถึงความจริงแห่งชีวิตข้อนี้ว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่สามารถล่วงพ้นไปได้ อันหนึ่ง ชีวิตของมนุษย์นี้น้อยนัก ไม่ถึงไม่ถึงร้อยปีก็จะตาย แม้เลยร้อยปีก็จะตายเพราะชราเป็นแน่แท้ พระพุทธองค์ มีพระพุทธประสงค์ให้พิจารณาข้อหนึ่งนี้เพื่อละความเมาในวัย หรือหรือเพื่อบรรเทาให้น้อยลง ซึ่งความเมาในวัยยังว่ายังหนุ่มยังสาวว่ายังความแก่ยังมาไม่ถึง บางคนประมาทในวัยว่า ยังหนุ่มยังสาวยังไม่เป็นไร เวลายังมีอีกมากเพลิดเพลินไปก่อนเถิด คุณความดีที่จะทำเอาไว้ค่อยทำตอนแก่ ตอนนี้ยังหนุ่มยังสาวสนุกไปก่อน บางคนสนุกไปได้ไม่กี่ปีก็ตายเสียแล้วยังไม่ทันแก่ เรื่องเกิดแก่เจ็บตายนั้น มันข้ามลำดับได้ คือบางคนยังไม่ทันแก่ก็ตายเสียแล้ว ตายตั้งแต่ยังเป็นเด็กก็มี ตั้งแต่ยังหนุ่มสาวก็มี จึงไม่ควรประมาทในวัยว่า ยังหนุ่มสาวอยู่ ยังอยู่ห่างไกลความตายหรืออีกนาน ว่าความตายจะมาถึง คุณความดีค่อยทำเมื่อตอนแก่ ด้วยเหตุนี้ พระบรมศาสดาทรงเตือนให้ทำความดีตั้งแต่หนุ่มสาว มิฉะนั้นแล้วมักจะ ติดเป็นนิสัย และทำไม่ได้เมื่อแม้ในปัจฉิมวัย คน คนตายโดยมิได้สร้างบุญกุศลอะไรไว้ ให้เป็นหลักของชีวิต ในขณะที่ยังหนุ่มยังแน่นกำลังวังชายังดี จึงควรรีบทำความดี เมื่อความแก่ย่างเข้ามา กำลังวังชาถดถอย ทำความดีได้ไม่เต็มที่ ข้อสอง ให้อธิบายว่าให้พิจารณาว่า เราต้องเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา ไม่มีทางหลุดพ้นไปได้ คนเราเกิดมาแล้ว ต้องเจ็บด้วยโรคต่างๆมากมาย ทุกคนต้องต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บนานาประการ และโรคนี้เอง เป็นข้าศึกที่ร้ายกาจอย่างหนึ่งของมนุษย์ คือโรค เข้ามากำลัง เมื่อโรคเข้ามากำลังก็ถดถอย ความสุขก็ก็ลดลงเสียดแทงกายให้เจ็บปวด เสียดแทงใจให้กระวนกระวายหม่นหมอง โรคไม่ว่าชนิดใด ย่อมไม่เกิดแก่บุคคลเพียงคนเดียว อันหนึ่งทุกคนต้องมีโรคบ้าง มากหรือน้อยประจำหรือชั่วคราว ก็แล้วแต่สาเหตุของโรคนั้นๆโรคนั้น คือความไม่เป็นไปตามปกติของร่างกาย ร่างกายประกอบด้วยธาตุสี่คือ ดินน้ำลมไฟ ส่วนที่แข็งเป็นธาตุดิน เช่นเนื้อ เอ็น กระดูก ส่วนที่เหลว เช่นน้ำ เลือด เหงื่อ ถือเป็นธาตุน้ำ ส่วนที่พัดไปมา หรือทำให้ร่างกาย หรืออวัยวะต่างๆ เคลื่อนไหวไปมาได้ เหยียดออกไปได้ เป็นธาตุลม มีลมที่พัดไปทั่วกาย ลมหายใจเป็นต้น ส่วนที่ทำความร้อน ประเภทไฟที่เผาอาหารให้ย่อย ไฟที่ทำความอบอุ่นให้แก่ร่างกาย ถือว่าเป็นธาตุไฟ ธาตุทั้งสี่ต้องเป็นไปอย่างสม่ำเสมอ ร่างกายจึงจะผาสุก ขาดหรือบกพร่องไป ย่อมอย่างใดอย่างหนึ่ง ร่างกายก็ไม่ผาสุก เป็นเหตุให้ป่วยไข้ไม่สบายต่างๆนานา อันหนึ่งกายนี้ เป็นรังของโรคต่างๆนานาชาติ เป็นที่มาเป็นที่ตั้ง อาศัยอยู่แห่งโรคนานาประการ โรคตา โรคหู โรคปวด โรคบางอย่างให้ความเจ็บปวดมากมาย โรคต่างๆเมื่อเกิดย่อมอาศัยกายนี้เกิดขึ้น ทางเกิดของโรคนั้น อย่างน้อยมีสองทาง คือเชื้อโรคเข้ามาในร่างกายเป็นจำนวนมาก จนร่างกายต่อต้านไม่ไหว อีกอย่างหนึ่ง เพราะอวัย เพราะอวัยวะในร่างกายพิการไป ไม่สามารถทำหน้าที่ของมันตามปกติได้ ถ้าร่างกายเป็นไปโดยปกติ ก็ย่อมไม่มีโรคภัย อุบายรักษาร่างกายให้เป็นปกตินั้น คือรู้จักประมาณในการกิน รู้จักประมาณในการนอน รักษาธาตุให้สม่ำเสมอ รักษาอิริยาบถให้เสมอ รักษาความสะอาด เว้นของไม่สบาย ของแสลงทั้งปวง เสพของที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ข้อสาม พิจารณาเรื่องความตายเป็นของธรรมดาของทุกคน เมื่อความตายมาถึง ความขอร้องผ่อนผันย่อมไม่มี บุตรภรรยาบิดามารดาหรือพวกพ้องก็ต้านทานไม่ได้ ความตายนี้มีอิทธิพล มีอิทธิพลยิ่งใหญ่นัก ไม่มีใครสามารถต้านทานต่อสู้ด้วยวิธีใดๆได้เลย ฉะนั้นจึงสอนจึงทรงสอนให้ระลึกถึงความตายบ่อยๆ ทุกลมหายใจเข้าออก ประโยชน์ที่จะได้จากการระลึกถึงความตาย ก็คือช่วยบรรเทาความประมาท มัวเมาในลาภ ยศ สรรเสริญ สุข แล้วยังช่วยให้ถอยห่างจากบาปทุจริต พอใจแต่ในกุศลสุจริต เพราะทราบดีว่า เมื่อตายแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้เลยสักอย่างเดียว นอกจากบุญและบาปเท่านั้นที่จะติดตัวไป บางคนประมาทในชีวิต มีความเมาในชีวิต ชีวิตเป็นของยืนยาว ยังไม่ตาย ชีวิตยังอยู่อีกนาน กำหนดเอาไว้ว่าจะตายเมื่อนั้นเมื่อนี้ แต่ความจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้น ว่าความเป็นหรือ ว่าตามความเป็นจริงแล้ว ชีวิตเป็นของสั้น สั้นนิดเดียว กิจที่ควรทำยังไม่ได้ทำสำเร็จเลย ความตายก็มาคลาไปเสียแล้ว เรื่องพวกนี้ประมาทไม่ได้ วันเดียวอาจทำให้ชีวิตคนเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือ เช้ายังดีอยู่ บ่ายอาจเจ็บ เย็นอาจตาย สมตาม สมตามคำโคลงกล่าวไว้ว่า เห็นหน้ากันเมื่อเช้า สายตาย สายอยู่สบาย บ่ายม้วย บ่ายยังลื่นเริงกาย เย็นดับชีพนา เย็นยังหยอกลูกอยู่ด้วย ค่ำม้วยดับศูนย์ ท่านจึงว่าชีวิตไม่แน่นอน ไม่ยั่งยืน ความตายต่างหากแน่นอน จึงไม่ควรประมาท ควรสั่งสมบุญกุศลโดยแท้ คนยิ่งอายุมากขึ้น ก็มีเวลาน้อยลง พระบรมศาสดา ทรงสอนให้พิจารณาข้อที่สามเรื่องความตายนี้ เพื่อละหรือบรรเทาให้น้อยลง ซึ่งความเมาในชีวิต ว่ายังอยู่อีกนาน ยังไม่ถึงเวลาตาย ข้อสี่ เราจะต้องพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักที่พอใจเป็นธรรมดา ของรักของชอบใจในที่นี้ อาจเป็นบุคคลหรือเป็นวัตถุสิ่งของที่เป็นสกวิญญาณทรัพย์ หรืออวิญญาณกทรัพย์ก็ได้ ที่เรียกว่าเป็นของรัก ก็เพราะจิตของเราไปยึดเหนี่ยวรั้งไว้อย่างแน่นเหนียว ว่าสิ่งนั้นหรือบุคคลนั้นเป็นของเรา หรือเรามีอหังการมะมังการอยู่ ถ้าอหังการมะมังการดับสิ้นไปเมื่อใด อารมณ์รักในสัตว์และสังขารนั้นๆ ก็จะดับ ไปทันที คำว่าอหังการมะมังการนั้น หมายถึงความยึดว่านี้เป็นของเรา นั้นเป็นของเรา มองในแง่ความเป็นจริง สิ่งใดที่บุคคลเข้าไปยึดมั่นถือมั่น จะไม่ก่อทุกข์นั้นเป็นอันไม่มี สิ่งนั้นก่อให้เกิดทุกข์เสียทุกครั้งไป ข้อห้า ว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน ผู้ทำกรรมดีจักได้ดี ทำชั่วจักได้ชั่ว แสดงว่าผู้ทำถูกจักจะ แสดงว่าผู้ทำถูกจักเจริญ ผู้ทำผิดจักเสื่อม เราย่อมประจักษ์ด้วยกรรมของเขาเอง กรรมนั้น กรรมนั้นนั่นเองทำให้คนต่างแตกต่างกันไป ที่ว่ามีกรรมเป็นของของตนนั้น คือเป็นเจ้าของแห่งกรรม ของอย่างอื่นเช่นเงินทองทรัพย์สินภายนอก เราเพียงอาศัยใช้ได้ชั่วคราว เมื่อตายหาได้ติดตัวไปไม่ มีแต่ความมีแต่กรรมดีกรรมชั่วเท่านั้น ที่จะติดตามวิญญาณไปในทุกภพทุกชาติ ไม่ว่าจะไปเกิดเป็นอะไร สมบัติของเราจริงๆ ก็คือกรรมดีกรรมชั่วที่เราทำ หาใช่ทรัพย์สมบัติภายนอกไม่ ที่ว่าเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น หมายถึงว่า กรรมที่เราทำไว้แล้ว เราต้องได้รับ จะมอบให้คนอื่นไม่ได้ ไม่เหมือนมรดกอื่น ใครทำกรรมอย่างใดไว้ จะต้องได้รับกรรมอย่างนั้น ข้อว่า มีกรรมเป็นแดนเกิด หรือเกิดมาเพราะกรรมนั้น อธิบายว่า คนเราเกิดมาเพราะยังมีกรรมอยู่ ยังมีกิเลส มีกรรม มีวิบาก คือผลของกรรม ผลของกรรมนั้น ย่อมส่งวิญญาณให้ไปเกิดในที่ต่างๆ ตามความเหมาะสมของกรรม ข้อที่ว่า มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์นั้น อธิบายว่า พวกพ้องเผ่าพันธุ์ที่แท้จริง ของเรา ก็คือกรรมของเรา ติดตามไปทุกภพทุกชาติทุกหนทุกแห่ง ถ้ากรรมดี ก็คอยอุปถัมภ์ค้ำชู กรรมชั่วก็คอยขัดขวางตัดรอน ส่วนญาติพี่น้องเผ่าพันธุ์ภายนอกนั้น ไม่สามารถติดตามไปได้ บางคนก็แยกย้ายกันไปเป็นสิบสิบปี บางชาติก็ไม่ได้พบกัน แต่กรรมของเรานั้นติดตามไปทุกชาติ ข้อว่ามีกรรมเป็นที่พึ่งนั้น ที่พึ่งอาศัยอื่นให้บุคคลพักพิงได้เพียงชั่วคราว แต่กรรมของเรานั่นเองเป็นที่พึ่งของเรา ได้ตลอดชีวิต เป็นที่พึ่งทุกภพทุกชาติ พระพุทธองค์ทรงสอนให้ทุกคนทุกวัย พิจารณาบ่อยๆว่า เรามีความแก่ความเจ็บและความตายเป็นธรรมดา นอกจาก นี้ ให้พิจารณาถึงความ ที่จะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบทั้งปวง และพิจารณาถึงความถึงกรรมว่า เรามีกรรมเป็นของของตน ต้องรับผลของกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรม เราทำกรรมก็ย่อมได้รับผล เราทำกรรมดีย่อมได้รับผลดี ทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่ว เพราะ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม พระธรรมเทศนาเรื่องธรรมที่ต้องพิจารณาเนืองๆนั้น มีอธิบายมาดังพรรณนามา ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนา ขอบุญกุศล ที่ได้ร่วมกันบำเพ็ญ มาในวันนี้ จงเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ให้ท่านเจ้าภาพและท่านทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขความเจริญ และขอกุศล ผลบุญที่ท่านได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ต้น อุทิศกัลปนาผล แก่โยมเหนยเจริญสุข ให้เป็นปัตตานุโมทนาใหม่ เสวยสุขในสัมปรายภพ ตลอดไปเทินเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง